วันนี้อยากปามาพบพื้นที่ที่สำคัญนะครับ แล้วก็ผมก็ประทับใจเลยอยาก เก็บรายละเอียดมาให้กับหมู่เฮาดูนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอล้านนาเจียงแสนนะครับ ของวัดพระธาตุผาเงา เจียงแสนเฮานะครับ ก็ได้ชมแล้วครับนี่จะเวียนไปรอบเพื่อหมู่เฮาดูนะครับ เพราะว่า ประทับใจในการจัดวางแล้วก็วิธีของเพื่อนครับ ก็วัดพระธาตุผาเงาปัจจุบันก็เป็นวัดของเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะจังหวัดเลยครับ นะครับ แล้วก็ มีส่วนต่างๆที่ทำเพื่อกับชุมชนครับ ในส่วนนี้นะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านนอกอันนี้เขาก่อนเราจะขึ้นนะครับ ปามาให้ชมนะครับ ต่อไปคานที่แยกมาเลยครับเราจะปาดูครับ ก็ ปาให้ชมดูนะครับ เพราะว่า เปิ้นค่อนข้างจัดวางแล้วอธิบายได้ดีนะครับ จะมีการอธิบายที่ชัดเจนนะครับ เข้ามานะเขาจะมีรายละเอียดของนี่ ครับผมเอาเป็นภาพเพื่อดูกันแล้วกันนะครับ ดูรวมครับก็ถือว่าในส่วนของการเก็บข้อมูลของ Thailand Biennale เจียงไฮ้นะครับ ในกลุ่มของเราที่มาลงข้อมูลก็ลวดมาดูได้นะครับ นะครับครับผม
ไม่คือถ้าเราไม่เป็นยวนเขาเราอย่างพวกพี่ก็คือเป็นยอง
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าคนที่เขาเป็นคนเมืองเนี่ยก็คือเป็นไตยวน
ค่ะ
ครับผม ดูได้ครับ เดี๋ยวจะดูกันยาวๆแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปกี่ข้อตอนกันละ ป่าให้ดูนะครับ
เห็นลายของที่
อาจารย์รับเฝอหรือว่าข้าวเปียกคะ
คุณนาย พินเซส
เฮ้ยพี่ไอ้นี่ไม่ได้เหรอ
คอนาดี
อ่าฮะ ครับผมเนาะเดี๋ยวปามาดู อ่าฮะ ครับผมปาดูกันคร่าวๆยาวๆอย่างนี้ครับว่า สั้นๆนะครับ พามาดูว่างดงามกันขนาดไหนของคู่บัวของอย่างกมีครับก็รวบรวมกันไว้นะครับ เอาไว้ที่ก่อนนะครับ